ป๋าเปรมหรือพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ บุรุษที่มีความสง่างาม และเป็นชายชาติทหารอย่างแท้จริง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงเรียกพลเอกเปรมว่าป๋าเปรม ที่มาของป๋าเปรมมาจากไหน รวมไปถึงฉายาทางการเมืองที่ท่านเคยได้รับว่าเตมีใบ หรือนักฆ่าแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา รวมไปถึงฉายาผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ ฉายาเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้กระผมนายไวหยันล้าว ประมวลเหตุการณ์ต่างๆ และประวัติชีวิตของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ไว้ในคลิปวิดีโอนี้ หากทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 พื้นเพเป็นชาวสงขลา สอบเข้าโรงเรียนเทคนิคทหารบก ปัจจุบันคือโรงเรียนพระจุลจอมเกล้า พุทธศักราช 2481 รุ่นที่ 5 จบเมื่อปีพุทธศักราช 2484 ใช้เวลาเพียง 3 ปีไม่ครบ 5 ปีตามหลักสูตร หลังเกิดข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลไทยกับฝรั่งเศสจึงจำเป็นต้องให้นักเรียนนายร้อยออกรับราชการ ความตั้งใจของพลเอกเปรมอยากเป็นทหารปืนใหญ่ แต่ในปี 3 เกิดสงครามอินโดจีนต้องกลายเป็นทหารม้าที่กำลังขาดแคลนและเติบโตบนเส้นทางทหารม้าตลอดมา เริ่มจากเป็นผู้บังคับหมวดประจำกรมรถรบเมื่อ 3 มกราคม 2484 จากนั้น 1 ตุลาคม 2511 ขึ้นพลตรีผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า และผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรี อีก 6 ปีต่อมาขึ้นพลโทเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 ก่อนเป็นราชองครักษ์พิเศษ ผ่านไป 3 ปีขึ้นเป็นพลเอกเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และผู้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ทั่วไปฝ่ายทหาร ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกในปี 2521 จนเกษียณอายุราชการเมื่อ 30 กันยายน 2523 และคณะรัฐมนตรีได้มีมติต่ออายุราชการให้อีก 1 ปี วันที่ 26 สิงหาคม 2524 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ได้อำลาการรับราชการทหาร ในหลวงรัชกาลที่ 9 โปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 16 ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2523 บุคลิกส่วนตัวเป็นคนพูดน้อย จนถูกหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นให้ฉายาว่าเตมีใบ และในวงการทหารมีอีกฉายาว่านักฆ่าแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา จากเหตุการณ์กบฏเมษาฮาวายและกบฏ 9 กันยา ในช่วงเกิดความขัดแย้งทางการเมืองเมื่อปี 2549 ถูกเปลี่ยนฉายาเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญจากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ส่วนที่มาของป๋าเปรมมีเรื่องเล่าระหว่างเป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า พลเอกเปรมมักแทนตัวเองว่าป๋าและเรียกผู้อาวุโสน้อยกว่าอย่างเอ็นดู เป็นกันเองว่าลูก จนเป็นที่มาของคำว่าป๋าเปรม และคนสนิทมักถูกเรียกว่าลูกป๋าจนติดปากมาจนถึงปัจจุบัน พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีถึง 3 ครั้ง ก่อนปฏิเสธการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 4 หลังมีปัญญาชนและนักวิชาการ 99 คนเข้าชื่อถวายฎีกาคัดค้าน ก่อนประกาศว่าผมพอแล้วต่อสาธารณชนในปี 2531 ในหลวงรัชกาลที่ 9 โปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นองคมนตรีเมื่อปี 2531 และในปีเดียวกันประกาศยกย่องในฐานะรัฐบุรุษและประธานองคมนตรี และเคยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในช่วง 13 ตุลาคม ถึง 1 ธันวาคม 2559 และในสมัยรัชกาลที่ 10 ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรี จนกลายเป็นตำนานป๋าเปรม องคมนตรี 2 แผ่นดิน ก่อนปิดฉากชีวิตในวัย 99 ปี ของชายชาติทหารเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2562 ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รัฐบุรุษคนสำคัญของประเทศไทย วันนี้กระผมนายไวหยันล้าว และคณะผู้จัดทำขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ